เมื่อเกิดเรื่องไปหาตำรวจเพื่อขอให้ช่วยเหลือแต่กลับถูกกระทืบเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยแล้วต่อไปยังไงถึงจะปลอดภัยสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช เห็นข่าวเหตุการณ์แล้วตกใจนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่สามพรานจังหวัดนครปฐมเมื่อกลุ่มวัยรุ่นนะฮะบอกว่ามีเรื่องเกิดเกิดทะเลาะกัน ขับรถไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจซึ่งเปิดไฟพึบพับพึบพับอยู่นะฮะแต่ตัวเองขี่ย้อนสอนแล้วก็ซ้อนสามไป ไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งเหตุการณ์เอาแผลเอาอะไรให้ดู แต่ตำรวจมีการปัดแขนออกนะฮะแล้วจับ ล็อกแขนแล้วกดคอลงทำการตรวจค้น แต่ภาพที่น่าสงสารคือมีการเหยียบหัวและมีการถีบด้วยแล้วปืนนะที่อยู่เอวรู้สึกมีการดึงออกมาด้วยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าภาพมันไม่ค่อยชัดว่าเห็นชี้หน้าชี้หลังไม่รู้ไปชี้หัวเด็กเขาด้วยหรือเปล่า เกิดการถูกทำร้าย นะฮะจับล็อกใส่กุญแจขึ้นรถ นะฮะเอาไปทำการสอบสวนต่อเกิดอะไรขึ้น หลายคนงงบอกเอ้ยหนีเสือปะจระเข้บอกเฮ้ยไปหาตำรวจให้ขอช่วยเหลือทำไมกลับถูกกระทืบอย่างนั้น นะครับเกิดความไม่ไว้ใจนะฮะเกิดกลัวตำรวจบอกเฮ้ยนักเลงตัวจริงหรือเปล่าเกิดเรื่องเขาไล่ตีมาไปดูตำรวจกระทืบบอกเฮ้ยตำรวจอยู่ฝ่ายนู้นไหมนะฮะเป็นลูกเป็นหลานตำรวจไหมมีเรื่องกับอัวนะฮะ เกิดความกังวลใจนะฮะว่าเฮ้ยต่อไปสภาพคนที่อย่างนั้นน่ะเราดูแล้วมันก็เข้าใจนะฮะเด็กที่ได้ถูกเขาไล่ตีทำร้ายมาก็สะบักสะบอม นะฮะซ้อนสามแต่งตัวอย่างนั้นน่ะตำรวจอาจจะมองเป็นคนร้ายไหม นะฮะแล้วทำไมถึงเข้าไปล็อกคอเข้าตรวจค้นอาวุธขนาดนั้นไม่รู้ว่าสภาพตอนนั้นเด็กมีอาวุธด้วยไหมถืออาวุธไปด้วยไหม แต่ที่น่ากังวลคือต่อไปเวลาเกิดเรื่อง แล้วทำยังไงเราถึงที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือแล้วตำรวจเขาจะไม่ทำร้ายเราเบื้องต้นเราต้องมาดูก่อนนะฮะว่าในการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ ตำรวจเขาใช้อำนาจอะไร ใช้อำนาจอะไรในการที่ไปทำร้ายเด็กตรวจค้นเด็กเขามีอำนาจจริงเหรอ ถ้าเขาทำโดยไม่มีอำนาจนั่นคือปฏิบัติไม่ชอบหนึ่งห้าเจ็ด นะครับตรงนี้อำนาจของตำรวจนะฮะเบื้องต้นต้องมาดูว่าอำนาจในการจับอำนาจในการค้น อำนาจในการตรวจยึดพยานหลักฐาน ซึ่งเขาใช้อำนาจโดยทั่วไปนะฮะเป็นอำนาจในการจับตามมาตราเจ็ดสิบแปด ตามปวิอาญาซึ่งกำหนดว่าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจะจับบุคคลใดโดยไม่มีหมายจับไม่ได้เว้นแต่บุคคลนั้น กระทำความผิดซึ่งหน้า นั่นคือถ้าพบเห็นบุคคลซึ่งกระทำความผิดอยู่นะฮะคือสภาพเห็นเลยว่ากำลังทำผิดไม่ว่าจะตีรันฟันแทงมีอาวุธพกพาหรืออะไรก็แล้วแต่มีอำนาจในการจับ เมื่อเขามีอำนาจในการจับนะฮะกฎหมายก็ให้อำนาจเขาในการตรวจค้นตามมาตราแปดสิบห้านะฮะเจ้าพนักงานผู้จับหรือผู้รับตัวผู้ถูกจับมีอำนาจค้นตัวผู้ต้องหาเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อใช้ในการดำเนินคดีนั่นคืออำนาจเขาจะตามมาทันที นอกจากนั้นเอาละในเรื่องการจับ ต้องมาดูเรื่องอำนาจการค้น นะฮะอยู่ๆเจอถึงคุณไม่มีอำนาจจับคุณจะอาศัยอำนาจในการค้นกฎหมายก็กำหนดการค้นโดยไม่มีหมายค้นนะฮะกำหนดไว้ในปวิอาญามาตรา เก้าสิบสาม นะฮะห้ามไม่ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือ ตำรวจค้นบุคคลใดในที่สาธารณะเว้นแต่บุคคลนั้นมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีสิ่งของไว้ในความครอบครองที่จะใช้ได้มาหรือมีไว้เป็นความผิดต้องมีเหตุสงสัยตามสมควรนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะสงสัยเองคิดเองเดาไปเองไม่ได้ต้องมีเหตุถึงจะขอค้นได้เมื่อเขามีเหตุในการค้นเราขัดขวางนั่นแหละเขาถึงจะมีอำนาจในการใช้กำลังในการบังคับค้น นั่นก็คืออ่าในการที่เขาจะบังคับเราได้จับได้ค้นได้หรืออ่าใช้กำลังกับเราได้คือต้องอ่าเกิดเหตุสามอย่างนี้ก่อนนะฮะทีนี้เรามาดูว่าเด็กพวกนี้เนี่ยเขากระทำผิดและตำรวจเขามีอำนาจในการที่จะบังคับไหม นะฮะเหมือนที่ผมปรับหลักกฎหมายให้เมื่อกี้นั่นก็คือเกิดความผิดซึ่งหน้าอย่าง ถ้าเรามองดูนะฮะก็เข้าใจสภาพเด็กอะซ้อนสามมาแต่งตัวมอซออ่าแล้วก็ขี่ย้อนสอนมานะฮะเบื้องต้นความผิดที่สามารถจับซึ่งหน้าได้นั่นคือขับย้อนสอนสองคือซ้อนสามนั่นคือความผิดตามพรบจราจรทางบก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าเด็กเขามีอาวุธมาด้วยไหม นะฮะทีนี้ตำรวจเมื่อเขาเกิดมีอำนาจในการจับนะฮะเขาก็มีอำนาจในการค้น ตามมาตรา แปดสิบห้า ซึ่งมาตรา แปดสิบห้า กำหนดว่าการค้นต้องกระทำโดยสุภาพหากกรณีเป็นผู้หญิงต้องให้เจ้าหน้าที่หญิงเป็นผู้ค้น แต่ในการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้รู้สึกจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะฮะถูกตีน <laughs> ถูกถีบนะฮะมีเหยียบหัวด้วยเฮ้ยภาพกล้องมันชัดจริงๆนะ เห็นกล้องออกมาแบบโอ้โหแล้วปืนน่ะถือน่ะหวาดเสียวนะฮะถือแกว่งไปแกว่งมาไม่รู้ได้ไปจ่อหัวเด็กเขาไหมถ้าจ่อนะเป็นพยายามฆ่าเลยนะแต่เท่าที่เห็นนี้ก็คือใช่คุณมีอำนาจในการจับ เมื่อเกิดอำนาจในการจับตามเจ็ดสิบสามคุณก็มีอำนาจในการไอ้โทษนะฮะอำนาจจับในการเจ็ดสิบแปดคุณก็มีอำนาจค้นตามมาตราแปดสิบห้า นั่นก็คือค้นเพื่อตรวจยึดพยานหลักฐานที่จะใช้ในการดำเนินคดี นะฮะแต่การค้นคุณไม่สุภาพนะฮะมีตุบตับมีถีบ นั่นก็คือ คุณอาจจะมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นตามมาตราสองเก้าห้านอกจากนั้นการค้นที่กระทำไม่สุภาพอาจจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดได้นะฮะเพราะกฎหมายกำหนดว่าการค้นต้องกระทำโดยสุภาพ ใช้มือนะฮะไม่ใช่ใช้ตีน นะฮะดังนั้น จากบทดังกล่าวนะฮะเราก็พอจะมาประเมินได้ว่าเฮ้ยต่อไปถ้าเกิดเรื่องจะไปหาตำรวจ นั่นก็คือเราจะต้องไม่มีความผิดซึ่งหน้าที่เขาจะมีอำนาจในการจับ นะฮะ คือหนึ่งคุณอย่าขับย้อนสอนคุณอย่าซ้อนสามที่สำคัญคือคุณต้องมีไม่มีอาวุธไม่ตะโกนร้องโหวกเวกเข้าไปถ้าเขามีอำนาจในการเห็นว่าอ้าวพกอาวุธในที่สาธารณะขับย้อนสอนกระทำผิดซ้อนสามเขาเกิดอำนาจจับจับคือจับไปส่งพนักงานสอบสวนแต่ในขณะที่จับเขามีอำนาจในการค้นการควบคุมตัวได้ นะฮะเขาจะใช้อำนาจตัวนี้ อย่างที่สองก็คือในการที่ไปถึงแล้วเขาจะทำการค้น เราต้องถามสิครับหนึ่งจะจับผมเรื่องอะไรผมทำผิดอะไรเป็นความผิดซึ่งหน้าตามมาตราเจ็ดสิบแปดไหมสอง จะทำการค้นผมนะฮะ คุณใช้อำนาจค้นตัวไหนในเมื่อคุณไม่มีหมายค้นผมกระทำความผิดหรือมีสิ่งอันควรสงสัยแบบไหนยังไง นะฮะเหมือนเด็กเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นนี่ถามได้เลยบอกจะจับผมเรื่องอะไร นะฮะผมกระทำความผิดอะไรยังไงซึ่งเราสามารถพูดได้พูดสิครับบอกเขาสิไม่ต้องค้นผมผมแสดงความบริสุทธิ์ได้เดี๋ยวผมเอาไม้ค้นมาออกมาให้ดูเองไม่ต้องใช้กำลังค้นผม นะฮะซึ่งตรงนั้นถ้าเขายังยืนยันจะค้นเราถามเลยว่ามีเหตุอันควรสงสัยอะไรครับที่จะมาค้นผม นะครับตรงนี้เราพูดได้ไม่ต้องบังคับผมไม่ต้องค้นผมไม่ต้องทำร้ายผม แต่อย่างว่าสถานการณ์คุณจะไปปากดีฉีกกฎหมายใส่ตำรวจเผลอๆโดนกำปั้นเขาอีกทางที่ดีคือหนึ่งสถานที่คุณควรที่จะต้องมีพยานรู้เห็นหรือตะโกนหาคนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวช่วยหรือไม่ก็ชี้ให้ตำรวจดูมีกล้องวงจรปิดนะครับเนี่ยอยู่ตรงมุมสี่แยกอยู่ตรงมุมร้านค้าจะทำอะไรผมคิดดูให้ดีนะฮะพูดกันตามหลักกฎหมายคนเรานะอ่าเป็นปัญญาชนแล้วคุณต้องคุยกันด้วยหลักกฎหมายอำนาจค้นอำนาจจับ อย่างนี้เราจะได้รับการปฏิบัติที่ชอบ นะฮะไม่ใช่ว่าเราไม่พูดหลักกฎหมายอะไรเลยนั่งใบ้แดกอยู่เจอตำรวจคุณยิ่งจะโดนหนักนะฮะคุณต้องใช้ภาษากฎหมายให้เป็นโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ให้เป็นที่สำคัญจุดที่คุณโดนค้นโดนจับควรจะมีกล้องหรือชี้ให้ตำรวจดู หรือไม่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายเลยถ้าไม่กลัวโทรศัพท์ถูกปัดตก นะครับซึ่งในเรื่องการค้นโดยไม่มีหมายนะฮะก็เคยมีฎีกาวางหลักไว้เป็นฎีกาที่ แปดเจ็ดสองสองทับสองห้าห้าห้า นะฮะสถานที่จับเป็นถนนสุทธาวาสไม่ใช่ซอยด้านหลังลงอ่าลงเตานะครับตามที่ตำรวจกล่าวอ้างและตัวจำเลยแค่นั่งเล่นโทรศัพท์ แต่ตำรวจอ้างว่ามีเหตุอันควรสงสัยซึ่งศาลวินิจฉัยว่าเป็นเหตุอันควรสงสัยที่เกิดจากความคิดของคุณเองนะฮะไม่ใช่เหตุอันควรสงสัยตามมาตรา เก้าสิบสาม ที่จะมีอำนาจในการตรวจค้น ตรงนี้เขาศาลวินิจฉัยว่าจำเลยจึงมีอำนาจในการที่จะป้องกันตัวป้องกันสิทธิ์หรือไม่ให้ตรวจค้นได้นะฮะอำนาจในการค้นจะต้องเป็นเหตุอันควรสงสัยตามกฎหมายไม่ใช่คุณคิดเองต่อไปหากเกิดเรื่องนะฮะการที่เราจะไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเบื้องต้นเราก็ต้องดูก่อนนะว่าเราได้กระทำความผิดไหมถืออาวุธไปไหมตะโกนร้องโวกเวกไปไหมซ้อนสามหรือกระทำผิดอยู่หรือไม่ ถ้าคุณไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆแล้วคุณเองยังกระทำผิดคุณนั่นแหละจะเป็นฝ่ายถูกตำรวจจับในตอนนั้น ฉะนั้นจะเข้าไปพบตำรวจคุณต้องเช็คตัวเองก่อนถ้าเราไม่มีความผิดหรือไม่มีอะไรที่ตำรวจจะจับได้ขนาดนั้นเราจะปลอดภัยแต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ อาชญาปรมาลาภานะฮะการไม่มีโทษทางอาญาเป็นลาภอันประเสริฐมีเคล็ดความสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ